โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมมาเล่น map ต่อสู้บ้างนะ ก็ ชื่อ map จะนั่นแหละครับ
อืม
แปะไว้ชื่อคลิปเลยนะ
หน้าคลิปหน้าคลิป
ก็ผมเบื่อการเล่นสามัคคีแล้วว่ะทุกคน
อ่าโอเค
ผมต้องการแบบตีกับเพื่อนผมบ้างวะ
อืม
เพราะกูหมั่นไส้มึงมานานแล้วกูต้องการจะฆ่ามึงเดี๋ยวนี้
ได้เสมอ
ซึ่ง map นี้นะครับผมก็ผมก็ได้เล่นไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะ
ได้เสมอได้เสมอ
ก็เห็นว่ามันสนุกดีนะ ผมก็เลยมาทำคลิปนะ ก็อยากจะลองบู๊ดู อันนี้ที่ นี่นะครับทุกคนก็จะมีดาบหลายๆแบบนะ ซึ่งดาบพวกนี้หาได้จากไหน นี่ครับ การตี หรือว่าถ้าคุณขี้เกียจคุณเป็นไอ้ขี้เติมนะ ก็เพชรเนี่ยครับผม เพชรก็หาได้จากการสุ่มพวก หาเนี่ยแหละแบบซ้ำก็จะได้หก เจ็ดอันนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น skill ทุกคน นี่ เป็นไง skill อะ ก็คือผมก็ได้เล่นไปนิดๆหน่อยๆแล้วทุกคน ก็มีประมาณนี้ แต่ว่านี่ครับ มันก็จะเป็นแต่ละอันนะ แต่ละอันก็จะบอกข้างบนนะว่าทำอะไรได้ อันนี้อย่างอันนี้ก็จะบอกว่าเออมันสามารถแช่แข็งได้นะ อันนี้ก็จะยิงได้ทั้งหมดสามครั้งสามทิศทาง อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า freeze ศัตรูนะ แล้วมันก็จะกิ้งไปอะประมาณนั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแบบปาไปอะก็จะช็อตทั้งหมดสามครั้งนะศัตรูจะแบบโดนช็อตทั้งหมดสามครั้งเลย อันนี้ก็เป็นลูกบอลนะตามตามนี้เลย ก็คือระเบิด อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาพิษ อันนี้ผมชอบมาก ก็คือเป็นน้ำยาพิษเวลาปาไปศัตรูจะติดพิษนะทำ damage ด้วยเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นขวาน ขวานก็จะสามารถแบบอ่ายังไงอะหมุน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 ได้นะ ก็จะปัดศัตรูให้กระเด็น อันนี้ก็จะเป็นระเบิด ระเบิดนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้นะ เพราะผมยังไม่เคยลองใช้นะ ก็ตามนั้นแหละครับเนี่ย ลองอ่านอ่านดูนะทุกคน โอเคทุกคน เราก็จะไปหนึ่งหนึ่งกันเลยนะ ก็กูหมั่นไส้มึงมานานแล้ว ขอตบมึงสักหน่อยแล้วกัน อันนี้ที่เซตที่ผมเล่นนะทุกคน
เอ้ย
ก็จะเป็นเซตอ่าเป็นรองเท้านะ เอาไว้วิ่งไวนะ ก็คือผมเล่นเป็นสาย carry นะ ก็คือกูไล่ยิงไล่ยิงเลยนะ มาทุกคน
อ่า
กูอยากหนึ่งหนึ่งกับมึงมานานแล้ว นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ผมก็จะใช้เป็นเซตดาบนะครับแล้วก็จะเป็นการตดแล้วก็บินขึ้นท้องฟ้านะครับผม
เป็นเซตเอ่อเซตบุก
มันอาจจะฮาหน่อย
แต่ผมจะเล่นเป็นเซตแบบว่าระยะไกลนะ
ใช่
ก็มาดูซิว่าใครจะชนะ
ใช่
แต่ยังไงก็ต้องเป็นกูอยู่แล้วแหละ มึงแม่งกากไอ้เหี้ย
มาเถอะ
มาครับทุกคน
นี่เป็นไงล่ะ
มาดิวะ
ปุ๊บ
มาดิ มาดิ อันนี้ก็คือมันจะเป็นแทงนะ อุ๊ยอุ๊ยโดนว่ะเฮ้ยผมโดนว่ะทุกคน นี่นะ
อุ้ยเหี้ยพวกมันทำไมวะ
ยิงไปเลย โอเค โดน เชี่ยเอ้ย
เฮ้ย ปั๊บเขาให้เฮ้ยไม่โดนว่ะ
มาดิ เฮ้ย เชี่ยเอ้ยทุกคนผมโดนว่ะ
อือ
ทำไมผมต้องแพ้ไอ้ห่านี่ด้วยนะ นี่มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล้ม ล้ม ล้ม
แม่งเลย
เชยผมตายปะวะ
ไปเลย
อุ้ยเหี้ยเฮ้ยทุกคนกูตัวแตกไอ้เหี้ยได้มึงมากับกูอีกรอบนึงเลยบอกเลยรอบนี้กูไม่แพ้มึงอย่างแน่นอนมาทุกคนคือผมจะพยายามเล่นระยะไกลนะซึ่ง
ร้อยเทจ้า สแลช มาเถอะมาเถอะ เฮ้ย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  เฮ้ยกวนตีนละไอ้สัส
มาดิ เชี่ยเฮ้ยผมโดนว่ะ
เอ้ยเห็นว่า
เชี่ยเฮ้ยทุกคนผมตายชัวร์เลยเหี้ย skill แม่งโกงจังวะ มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดิ
เฮ้ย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 ไม่ใช่ละ
มาดิ
สแลช
เชี่ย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 เกือบตายว่ะทุกคน
อืม
เฮ้ยผมยังไม่ตายผมยังไม่ตายไอ้เหี้ยเอ้ย
เรียบร้อยเป็นไงล่ะสามที
เชี่ยกูแตกว่ะ เฮ้ยกูไม่ยอมมึงทุกคนตอนนี้คือผมจะเปลี่ยนเซตนะผมอยากจะเล่นเป็นเซตนี้เว้ย คือผมมาค่อนข้างมั่นใจเซตนี้นะ
ไอ้นี่ก็ ดาบน้ำแข็งแล้วก็ กระบองซุนหงอคง
ไม่ได้ตึงหรอกมึงอะมาเหอะ
มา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 
มาดิมึงพูดมากจังวะ
เนี่ยผมไม่ชอบเลยไอ้
มาดิ มึงโดนมึงโดน
เนี่ย สายฟ้าเนี่ย
จิ้มไปดิ
เออเออ
มึงลงไปดิมึงลงไปดิเลย
ไม่ใช่ละ หัวแม่งเลย
ว่ามันอ่อนไปนะ
เอ๊ะ เอ้ยโหเหี้ย
มาดิวะ เชื่อผมโดนวะ
ใช่ เฮ้ยไม่โดน
โอเค
นี่หลบแบบดิจิตอล โอ้ยังโดนอีก แน่แน่แน่ไม่โดนไม่โดนเย
อ่ามาดิมาดิมาดิ้
ปับเข้าให้
เชี่ยกูจะตายวะ โดน
ไม่ชอบเลยว่ะ skill เนี่ย
เชยทุกคนกูตายว่ะ
แต่ก็เรียบร้อยนะ
เชี่ย skill แม่งโกงจังวะมา
กูลองเซตใหม่แล้วมาเซตระเบิดเลย
มามาดิ เฮ้ยเฮีย เซตห่าอะไรวะเนี่ยอะไรมึงกักเหรอ
เอ้ยเพื่อนอาร์ตเอาฟอร์มหน่อย ปั๊บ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 เฮ้ยอะไรวะน่ะ
มาดิ มาดิ เฮ้ยทำไมมันตีผมโดนตลอดเลยวะไอ้เหี้ยกูเริ่มงงละกับเกมแม่งเนี่ย
ไอ้
ป้าม โดน
อู้
มึงโดน หรือว่าต้องมึงต้องให้กูจริงจังฮะ มึงชอบให้กูจริงจังใช่ไหม เฮ้ยกูไม่น่าโม้เลย
อืม ชอบเลยเฮ้ยโดนอีกแล้ว
โดน
เฮ้ย
มึงโดนมึงโดน
เฮ้ยไม่ใช่ละ
พยายามเล่นเชิงอยู่ เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายเลย โอเคทุกคน
นี่โดนสายปืนยิงมาเลย
ถ้าอยากจะเล่น map นี้นะครับชื่อ
เฮ้ย
map ก็อยู่ในอันนี้เลยนะครับอยู่ในชื่อคลิปเลยนะก็ผมจะใส่ชื่อ map ไว้นะถ้าใครอยากเล่นผมมองว่า map นี้มันก็อันนี้ดีนะครับก็ใครอยากจะประลองฝีมือกับเพื่อนก็มาเล่น map นี้ได้นะมา
มันสนุกมาก
ใช่ครับผมมองว่าผมมองว่ามันสนุกนะ
เฮ้ยกูได้เนี่ยมึงดูดิ ดูดิ
เฮ้ยแตงโมไอ้เหี้ย <laughs> โอเค
กูได้ ที่อะไรวะเนี่ย
อือหือ
ไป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 
แม่งกวนตีนยังวะ
นี่กู
มา
มีโล่แตงโมด้วยมาดิ
ตอนนี้เพื่อนผมได้ของใหม่นะ ซึ่งกูก็ยังไม่ได้ของใหม่เลยไอเวน
เฮ้ย
มาเด
เชี่ยไม่โดนเลย
นี่นะ ผมเล่นเป็นเซตแบบนี้นะ ผมแม่งดันกูไม่หยุดเลย เฮ้ย
นี่เป็นไงโอ้โหเขาเท่ว่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย กูฟันไม่เคยโดนมึงเลย
ไอ้เชี่ยแม่ง
โอเค
กวนตีนมาละ เนี่ยเห็นปะ
เฮ้ย
นี่กูมีทาด้วยเป็นไง
เฮ้ย มึงไปเอาท่ามาจากไหนวะ เฮียแม่งเฟี้ยวจัด
เอ๊ะเป็นไงโคตรเท่อะบอกเลย
เฮ้ยมึงเอาท่ามันจากไหนวะ โอเค มา ผมจะพยายามแบบเชิงของแท้แล้วนะ โอเค มันไม่โดนนะ
เฮ้ยไม่โดนว่ะ
โอเค
โอเค อีแล้วแม่งนานด้วยนะ
นี่ไง
เนี่ยอ้อมเข้าไปข้างหลังแล้วเดี๋ยวมันก็โดนเองอ่ะเพื่อน เฮ้ยไปโดนเฮ้ยแต่มันก็ไม่ป่ะ
เฮ้ย ไม่โดนว่ะ โอเค สวย ผมสตันโดนนะ
โอ้โหโหโห
คือเซตนี้ผมบอกเลย ที่สุดอะ ตาย มาดิทุกคน เชี่ย กว่ากูจะชนะมึงไอเวน อุ้ย หาเอ้ย กูโดนแน่เลย คือตอนนี้ผมพยายามเชิงอยู่นะ
ปั๊บ อืม เฮ้ยไม่โดนชิ
โอ้ กูตาย ชัวร์ทุกคนผมตายแล้วแหละ เอา
เฮ้ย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 
เอาไอเวนเอ้ย ทำไมมึงไม่ตกวะ
นั่นเลือดเหรอวะน่ะเฮ้ย
เฮ้ย ผมพยายามแบบเล่นเชิงสุดๆละเอ้ย
ออกแตงโม
เฮ้ยเอ้ย กูตายอีกแล้ว โอ้โห
เฮ้ย
ทำไมมึงได้แต่ของโกงๆวะ
สะใจเว้ย
กูแม่งไม่ได้หาอะไรเลย แม่งไม่ให้กูเลยเกม ขอร้อง please มา มา ผมว่าเซตนี้นะ น่าจะเล่นคู่กับทัตสึมากิได้นะ โอเค เซตนี้นะ นี่ไง โดน
รัวเลยเฮ้ยมันก็ได้เหรอเนี่ย ตอนเนี้ยไม่ได้แล้ว
จิ้ม ปึ้ง นี่นะทุกคน ป้าบ ป้าบ เรียบร้อยทุกคน
อืม
เซตนี้แม่งได้วะ ทุกคนครับ นี่ก็จะเป็นไฮไลท์หนึ่งหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ไปอยู่ ข้าคือจอมยุทธ
มา
อันแน่อันแน่
ไอ้หนูนี่มีเชิงนะ ไอ้หนูนี่มีเชิงนะรอบนี้กูต้องชนะมึง
เฮ้ยไอ้นี่มัน ไอสเปียร์อีกแล้วเนี่ยไอไอแทงอ่ะเฮ้ย
นี่ไง มึงมาดิ เหี้ยตัวแตกไป
เฮ้ย
แต่ไม่เป็นไรทุกคน
กูยังไม่เห็นหอกกูเลยว่ะ
นี่ไงมัน
ต้องลองละต้องลองละ
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะได้ลองไหมเนี่ย
มาดิวะ เชี่ยกูแตกแน่เลยว่ะ
โดนไฟลวกตายหมด
เชี่ยผมตายว่ะ เออ กูแตก
ว่าแล้ว
โอเคทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ
โอเคครับ
ก็เพียงแค่นี้แล้วกันเนาะก็ถือว่าแบบถือว่าสนุกมากแล้วนะครับผมคลิปนี้นะ
ทีนี้ก็พัดพัดโดนรังแก
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ ก็ชื่อแมปก็จะอยู่ในชื่อคลิปเลยนะครับ สามารถไปหาดูได้นะ โอเคครับผม เราสองคนก็ขอลาไปก่อนครับ
หาเล่นได้ครับผม ครับสวัสดีครับผม